ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซีทุกท่านสบายดีสุขุ
สั้นเทิงนะ
ไปพี่น้อง
สุคน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยายเงิงผู้อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้อง
ที่สองอีกแล้ว
ประมาณ
<coughs> มื้อนี้ก็จัดเครื่องพี่น้องเลย
สองสิบสอง
เออที่สองอันนี้
จับออกมาโลดสิติ
สบายดีพี่น้องมีไหนเกี่ยวกันมานั่งลูกของร้านพี่น้องเอ้ย
แต่แต่ที่ไหน
มาเหยียดขาเหยียดแข้งอยู่แถวนี้เนาะ ลูกของร้านจัดเครื่องจัดของ
กำลังติดโอวัลติน <coughs> เมื่อนี้ยิงก็มาพี่น้องเลย <coughs> แม่โตแม่เตโทรเอา
สบายดี
แม่
พอได้ว่า
นั่งคือสิบ่อยากนอนดอกเนาะมีผูอยู่ใกล้ๆอยู่
บอก ไม่ใช่ นี่มันจะตกอยู่สองร้อยปลายมัน
แล้วไปไปทองนั้น
สองบอก
สองร้อยปลาย สองร้อยปลายอันนี้ ราคาไป
โธ่ ไปจบละสองร้อยกว่าบาทผู้ใดสิกินบัดนี้
เอาช่องหนึ่งสองพัน
สองพันหนึ่งแม่
ช่วงละร้อยแต่กำไรบ่พอเขาพันกี่อีกค่ารถแค่ว่าทั้งสวัสดิ์
ตรงเถอะ
คือบัตรเอามาเนาะ
สามสิบเจ็ด
บ่ได้ดอกสามสิบเจ็ด
ทงละสี่สิบพัน
มันมีจะทงไง
จะเอาเป็นเงินบาทเอา
เก้าซอง
ข้าวทองหนึ่ง
บวกสองก็เป็นเก้าสอง
เออ
เก้าช่อง
อืม
เอาสองช่อง
อืม
ตัวนี้แพงเนาะ
เครื่องมันเป็นตรงนี้นะ
สี่สิบพันเลยนะ
เขาขายกับซองสองพัน
เออเนี่ยอยู่สองสองพันอัน
บริษัทบ่มาส่งนะลูกอันนี้
สี่สิบพันเหรอไม่ใช่
สี่สิบพัน
บ่ได้เขาไปเบิ่งบ่บริษัท
มันแพงกว่าประเทศบ่
โอ้ยแพงเลย
โอ้ยบ้านลิงส่งเครื่อง
แพง
ไล่ไปแต่ช่องไม่ช่องสองพัน
อืม
โตก็พา
เฮ้ย
สั่ง
ว่า
นมแดง
สั่งนม
ไปลงหรอ
บ่แม่น สั่งกะทิกะทิป้องใหญ่น่ะซองแก๊สได้มาหายตั้งหาแก๊สส่งขึ้นก็บ่ได้ บัดขนมสั่งเงินแก๊สหนึ่งมาได้ตั้งหา หาแก๊ส
อืม
อยากส่งขึ้นแบบว่าเครื่องเอาลงห้านเจ้าเลยเด้อบัดคำมามาจากสวรรค์มาแวะเอาเครื่องเพราะว่าเครื่องบ่ทันได้บ่มีไผมาขาเครื่องไว้เด้อโทรถามว่าโอ๊ยเคยลืมเอาลงโอ๊ย เงินก็บ่ส่งเครื่องก็บ่เอาออก
เป็นตา
ยังเฮิงได้สิได้ส่งนะมื้อนี้ส่งมาถามบ่เอาเครื่องอีกบ่บ่บ่มีแนวสิเอาอ่ะ
บ่ โจ๊ก
จะเอาน้ำเพิ่นเบิดเท่าไหร่ฮะ
เบิดหลายเห็นแล้วชุดก่อนก็เต็มรถเบิ่งเอาไปเอากับมึงอะเด้
นี่มั่ว
บ้ามันจะปล่อยงานต้องแรก
ให้สิเอาเนาะประเทศให้ลูกค้าบ่จับใจสั่งแนวหนึ่งได้แนวหนึ่ง
แม่นะ
สั่งแนวหนึ่งขลาดแนวหนึ่ง ถ้าแม่นซื้อเป็นสัตว์ก็สั่งงัวพอได้ควายมา
แม่
สั่งเสือพอได้สร้างไผสิเอา
สามสิบแปดพัน
ไม่ได้สี่สิบ
บ่เร็ว สี่สิบแล้ว
ไปให้เขากินแค่ของไทย
ช่องห่อกำไรครับ
ชอบหอ <laughs> ความคิด
เขากินห่อเดียวก็
บางบางบางบ้านคือว่าช่องช่องหาพันเขาขาย
ปวดแหงนัก
ตั้งเก้าซะ แต่คุณว่าราคาขึ้นราคา
แม่ยังคือบ่อันพักกันอันอันนั้นแน่ บ่อันเอาน้ำลงมาต้มกินกาแฟเบิ่ง
เด้
เอ้าน้ำอัน
บิน
ต้มกาแฟกินลูกเอ้ยหิวเนาะแบบนี้
น้อย
มันโคมันชื่อ
มีของอะไร พวกนมพวกกระเพงทางเยอะมาก พวกนม
มันได้ตั้งต่อก็โอวัลตินมาหลุดเฮ้ย
นี่ ว่าเราห้าแล้วตรงเลยจ้ะ
ตั้งต่อก็กระเพมาหลุด
เออนมกันเนาะที่พอร์ต
เมื่อแล้วแบบขนมก็เอามาให้บกก
เขาเซเว่นกูมือว่าเพิ่นสิบ่ได้คิดราคาครับแน่นอนหนึ่งเนาะ
พักลงกรอบซอยนี่ซื้อ
จับเขาจับเขาลูก
เอาละ
เออ
ครับใช่
กูเอาไปทางโอตีนกาแฟผม
จัดมันเป็นเด้อสองสาว
โทษแล้วพูดไป
ที่พอร์ตบอก
เจ้ากะหลีกข้างกับเจ้าที่เหลือสักหน่อยจะฆ่าทางเลย
ตามพอร์ต
โทษเล่นเออ
สองสาวคนงามบ่
สั่งได้เออ
สองสาวพราวเสน่ห์
คอมฟอร์ตสามแก๊ส
ปลาชีวิตของเรา
แก๊สหนึ่งแก๊สหก เท่ดูเท่ดูกัน
จอยช้าไปลูกแก๊สหนึ่งนะ
ตัวที่แค่ว่า เด็กนะสลับสลับ
ที่ชอบ
คอมฟอร์ต
สามแก๊สหกสิบหกเนาะ
อืม
เฮ้ยสามสิบหก สามแก๊สกับสามสิบหก
เออ
สี่หกสิบหก
ห่วยก่อนอื้อมาเบิดเลยตอนนี้อะไร มันมีหกนะแล้วมันจะคืออะไรล่ะฉัน
เออวะ
เฮ้ยจอยอยากนอนแล้วบ่
ยาก
สิบสี่ขายสิบเจ็ด
สิบแปดเขาขายนะ
ฮะเขาขายสิบแปดบ่
สิบแปดเขาซื้อให้ไม่วอน
ตู้เย็นก็เอามาแล้วพี่น้องอันนี้นะ
สิบแปดจ้ะ
ไม่ใช่เป็น
มีตู้แช่แล้วก็ตู้อัน ตู้แช่ตู้แช่น้ำแล้วก็ตู้แช่อาหาร
เอาไว้ทางแถบเนาะ
อืม
อยากกันมาโอ้ยนั่งมานั่ง
เอาเพิร์ดเขียนอันนั้นเองต้องติดนะ
ของอืดเด้
ขึ้นเลยใส่แล้วนั่นแหละวะ
ตัวใหญ่ด้วย
เนี่ย
อีหยังอะนะ
กระดาษแปะ
อืมตาใจยังสละกลัว
ยิ้วเหงื่ออะไร
ว้า
เรียกแปะปับแปะปับ
นั่นนี่อะไร
บอกขอเบิ่งในโทรทัศน์
น่ะ เราเราดำเลย
เบิ่งในโทรทัศน์ก็เห็นก็ฮู้เลย
ติดอยู่เทิงเหรอแหละน้องเจ๊
อืม
จบเลยโอ้ยเอาเขาคือเก่าจะเอามาแพ็คนะ
เอาตาใจปะจิต
ที่ทางไหน
ติดเทิงคือ
โอ้ไปเรียนตั้งแถบคนแหละ
คือสิแพ็คเลยเจ้าก็ติดติดบาทเดียวจบเลยนะตัวหลุมก็ต้องติดราคาไม่ใช่อันนี้นะ
ว่าสิติดใส่ในใส่เนาะรอรุ่นเด้อ
แก๊สมัน
ลบมาพอติดในหน้าผากมาบ่เจอเลยห่วย
นี่
น้ำคนจะใช้ไปเอาอันนี้
ที่ทางแผบมันบอก
ไปในซุย
ไปไหนซื้อ
น่ะว่าแล้วนะ
บอกว่าที่ทางแผบมันทั้งนี้มันบอก
เอาอย่ามันบ่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันบ่มีกัน ยังมันดังเดียว
มันก็ต้องมีทำการสั่นช่องมาให้
สั้นสั้นตามสั้นตาม
ฮะ
นี่เอามาสั้นนี่เฮ้ยนี่
อันไหน
สั้นนี่คอมฟอร์ต
แมน
ดีวะ
สั้นตามชุดบ่ ตามชุดกับผู้ได้ผู้
นี่
ที่สองรถจะใจเป็นคนละส่วน
เอาอย่างละหกสีพอเด้อ
หกสี่
เอาสีละหกศพ
บ่ได้วะต้องนี้โลด
สี่หกสอง
โอ้
เอาสีละหกศพบ่ออกเบิด
สี่หกหก
แล้วก็พับลงตะใจเผาหัวมันลงแบบนี้
นั่นเลย
เออ
อ้าว
สาม เข้าเลยค่ะ
อะไร
ได้ป่ะ
หนังสือเจ้าคือน้อยแค่ของก่อนคือลาย
อ่ะ
เออเอาเอาว่างใส่ป่ะเนี่ย
เอามาพี่จ้อยมึงจะไปเทลงมาสเต็กนี่มาแล้วก็ฮุบมาใส่คือเก่า
เอาเต็มเต็มเลยอีดาว
อะไรโทษโทษ
นี่ก็
ข้าวหกสี่เอาสับกันเธอเด้อ
โทษโทษ
โทษโทษด้วย
ว่าอย่างพี่น้อง
มันมาเทลงเก็บออกเลยแหละมาเก็บสองเถื่อมันก็ใจ
บ้า เอาอาชีพของสับกันเด้อ
เฮ้ยมึงเจอเต็มเต็มเลยมึง
ตั้ง มันสิตั้งตั้งเลย
เป็นยังพี่น้อง
พอบอนัวหัวหมวนน้ำกันเฉย
ว่าหยอกพี่น้องเอ้ย
ก็หยอกกันเด้อ
ว่าหยอก
หัวอยากเทสองเถื่อพี่เนาะ
มันสิใส่แล้ว
เดี๋ยวผู้ชายจะนั่ง
ยังอ่ะนะใจบ่
มันเยอะเลย
เอาธนาคารเจ้ามีไปเลย
เฮ้ย
เจ๊ติดแบบนี้ก็ขาดคือกันได้ว่ะ
แม่นควม
แถบโกมูแล้วก็จบโลก
แม่
อืม
เอาแนวนี้เหรอคุณ
เออเอาไปนี่หรือเป็นยังเนาะเอาแล้วก็อยู่ที่
เออเนี่ยนะเออ
สีไผสีมันเลย
เอาแบบนี้เหรอเป็น
สีชมพูอยู่ข้างเนาะ
เออซับ
อืม
นี่แล้วเลยต้องปล่อย
ซี
เอาแล้วแม่ชมพูนะ
ชมพู่น่ะนี่ของเจ้าน่ะนี่โอ้ย
เออ สีฟ้าสีเขียวชมพู
เฮ้ยเธอคือเห็ดบ่เธอคือบ่เห็ดนั่นน่ะเฮ้ยเออ
เออ
เห็ดนั่นนี่ไปยังมาจากเต็ม
ต่อ
เนาะมัน
เออให้มันเต็มไปเป็นแพงเป็นแพงโลด
จังหวะมันแบบช่วง มันก็เต็มพอดีเลย มาแล้วเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ว่าแล้วไหม
หืมเราบ่เปลี่ยนแต่กันเฮาเมียนแล้วก็เมียนแล้วเราบ่ดุดอกเราก็ขี้คร้านคือกัน
พูดมา พูดมาพูดมาคุยกัน พูดมาคุยกันเออ
เนาะ
นี่บัดนี้
สวยงามว่ะจ้ะ
ติดปฏิติดนั่นนี่นั่นนี่หมุนติด
คือกันหั่นแหละ
คือโอ้ยเห็นเบิดนั่นแหละ
เอาห้องเจ้าผู้หลาย
จากสีนี่เป็นอย่างไร
เออชีนี่เป็นลายหักหอมได้ชีนี่นะ
ปิดปิดไว้ด้วย ปิดไว้แล้วปิดดูผักดูค่ะ
เอาเอามาใส่นี่
ผักแล้ว
ตัวนี้
มา
บ่มีอย่าง
ยังไงน่ะ
ว่ามีคนมา
ไปนี่มันจะโจ๊กโลก
อ้าวก่อนสามพันกีบมันมาเพียงก่อนนะใส่อยู่ใช่แล้วบัดนี้โคตรเห็ดอีกแล้ววะ
เขียนแนวหนึ่งผเสือกแนวหนึ่งแหม่อาเตก็เป็นบ้าเลย
ปวดตุ๊ด
ว้าย มาดูพี่น้องเพื่อจะปวดโตดหยังอ่ะมัน
ขึ้นเบิ่เลยขึ้นอื่นเบิ่เลย
อ้าแม่แม่มันเส้นมาก
ภายนี่นะเห็นจบแล้วนะภายนี่นะ
ก่อนหาพันเออติดในแหละแห่งกระคักนี่นะนี่เออ
อืมนี่แหละแห้งกูอ่ะ
โอ้ยกับบ่แล้วจะมาจีบ
แรกก็มาติดอีกเนาะ
เนาะ
ไปจับไปเสกบินแล้วก็อย่างลงมาเบิ่ง
เออไปแล้วก็ติดเบิร์ดเฮ้ยนี่เก่า คุณจ้าแต่ว่าต้องเข้าใจว่ามีสองแปด
เออ
จะจบ นับดูแปด
หาที่สองติแปดบ่
แปดเบิด บอกเงินได้
ซื้อ
แต่จังว่าได้บอกว่าส่งคืนเด้อส่งคืนเด้อส่งบ่ได้เด้อเครื่องอารมณ์ห่านจะแล้ว บ่มักยาก
สั่งแนวหนึ่งพอได้แนวหนึ่ง
โอนเงินให้มันยังลูกเอ้ย
บ่มักยากมันบ่มักยากนี่แล้วถึงว่าสิขึ้นสวรรค์
ปิดก่อนที่
บัดลงมาฮอดห้านบัดมาถามมัน ต้องเห็นเขามาเครื่องลงอยู่บ่มื้อนี้บ่เห็นนำคือว่าโทรถามบัดโอ้ยอัน
พักก่อน
เด็กน้อยอันเขาบ่จักห้านเขาเลยลืมอารมณ์เขาแก่ขึ้นมาคือเก่า
เพิ่นตีนกูเอง
โอ้ยอีห่าตำเอ้ย
ไปไล่อันนี้
อะไรหกร้อย
ตัวเสียยังเคยนะ
หกร้อยเศร้า
นะ
ตัวสิถ่ายบ่
ไม่เอาแล้ว
หกร้อยเศร้า
เอาแล้ว
หาร
หายแม่ลูกหาย
อืม
สองแปดสิบหกหกเท่ากับ สามสิบแปดพัน
ไปจะคิดแบบนั้นนะ
สอง
หาร
ซองเท่าไหร่
สาม
มีแต่หาเอื้อน้องมาซอยนะพี่น้องเต็มหยะๆอยู่
หารสามเท่ากับ สองสิบสองพัน
อยากนอนนะ
มามามา
สองสิบสาม
นอน
เบิ่ง
พัน
นั่นน่ะนะ
สิบสามพัน
แกไปนอนนะผัว
ขายสิบห้า
เออสิบห้า
มือนี่นอนเว้นแท้มือ
ป้ามันมือแห้งแห้งต้องเพราะ
สามคูณแปดเท่ากับเก้าสี่
อันนี้นะเป็นตาตายอ่ะ
ป้า
น้ำมาเบียครับ
เก้าสี่คูณสองเท่ากับ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
แปดคูณ
อ่ะ
สี่เอารถเด้
สบายดีพี่น้องโอ้มีเที่ยวกันหนังคัก
แล้วไว้ทางในน้ำแล้ว
ได้
นะพี่น้อง
ก็เจ้า
มา